มากระถินฝรั่งนี่จ้ะมาเก็บอู้รสชาติเหมือนกระถินเลยเด้นี่
นี่
รสชาติคือกระถินเลยจ้ะเอาไปกิน อันนี้มัน
โอ้อันที่เฮาเก็บเมื่อวานนี่มีแต่อ่อนๆเนี่ย
อืม เอาไปกินกับส้มตำเลยเนาะแซ่บเด้
ตี เมื่อวานพี่เก็บบักหลายนะอัน
เราต้องไปเลาะหา
ที่ตีพาไปเก็บ
มันอยากเจอยอดใหญ่ๆมันเนาะ
อุ้ยแต่ก่อนนี่ผักอุ้ยในนี้มันอาจจะมีนะเนี่ยตรี
นี่ฝั่งนู้น ลองไปหน่อยดูสิ
ถ่ายก่อนถ่ายให้ก่อนที่จะเดินเข้า แล้ว
พากันมาถ่ายรูป
แต่ว่ามันเตี้ยว่ะมันก็มี
เออมันเตียวจัง
อันนี้บ่แม่น
เดินเข้าไปโลด
บ่แม่นว่าตรี
ฮะเนี่ย อุ้ยหมาก หมากมันนั่งอ่อนจ้ะ รสชาติมันเนี่ยค่ะหมากมันเนี่ยคือกันกับอันนี้เลยจ้ะ คือกับผักกระเฉดบ้านเฮาเลย เนี่ยในตีเกมมันดัง มันคือทวนนี่แหละจ้ะ เก็บเอาหมากมันเนาะ เอาไปโรยหน้าส้มตำ
อ๋อละละ
เมล็ดมันน่ะคอยเก็บเมล็ดมันเด้อนี่นี่
โอ้ทำไมมันสวยจังปีที่แล้ว
โอ้ยพี่ว้ามาถ่ายให้ถอยจะเข้าป่า
หนูชอบเมล็ดเขาจ้ะ
ปีที่แล้วพวกพี่มาเก็บผักโขมที่นี่แหละ
กินกินหมากมันน่ะเสีย
นี่
ป้าพี่มาเก็บหอยค่ะพี่น้องหัวเพิ่นอยากกินหอยอีกแล้ว นี่ก็เลยมาเก็บ ผักไปด้วยเพิ่นมันเลาะเบิ่งอันนี้
จะนั่งทำไมล่ะก็
นี่จ้ะเพิ่นมาพามาเก็บผักเก็บหอยอีกแล้วคือเก่าจ้ะ ต่อตำแยด้วยนี่ ว่าตรงนี้สวยมากเลยพี่วามาดูตรงนี้สิ จะรอพี่วาจะรอพี่วา จะรอพี่วาเอ้า จะรอพี่วามาโดนตำแยกัด
อ่อนมาก
พี่วามา มาดูนี่พี่วา จะรอจะรอพี่วามาโดนตำแยตอด เร็วๆ จะมาดูนี่ นี่นี่นี่ตรงนี้นี่
นายญาติเลดี้
นี่ นี่ได้จะดี
นี่ไง โอ้มันเป็ดมันฝาดไม่ใช่หรอ
ว้า
ฟาดนี่สวย
โอ้นี่ไงสวยมากกิ๊บไป
ลุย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 เลย
มันฝาดไม่ใช่หรอ
ลุยลุย
อุ้ย
ฟาด
อุ้ย
อืมหนูกินแล้วหนู
เก็บเก็บเก็บ
เอาเอาฟัง
หนูว่ามันฝาด
เอา
เอาเอายัดลงไปเลยเอา
เอา อย่างล่ะ อย่างล่ะเก็บเก็บเก็บเลย
ไม่ใช่มัวแต่เก็บโทรศัพท์หาย
เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเออฟ้าฟ้าเก็บ
อันใบหนาดดาดคอเด้อ
ใส่
มึงก็ขบวนโดนว่าอุตส่าห์คอยกำดักมาได้ดิ
เอาเอาเอาชิบ
อันอันเนี้ยใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ นี่นี่อันนี้ใช่นี่
อ๋อ
อุตส่าห์ค่อยหลอมาโดน
โอ้ใบมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ตอด จ้าโดยมันจะไม่เหมือนกัน
อันเนี้ยมันจะแหลม อันเนี้ยมันจะมนมนใหญ่ๆเนาะ
ใช่ เออ ไปอุ้ยนี่ตั๊กแตนก็สวยนี่
อุ้ยยอดสวยมาก
อุตส่าห์หนูหลอกมาให้โดนแต่นี่ตอดก็ไม่โดนเลยทำไมวะเนี่ย
ตั๊กแตนก็
เอาเอาอือตอดแล้วตอดแล้ว
อ่อนๆหนูว่ามันอ่อนดี
น้ำใช่ไหมนี่นี่ตรงนี้สวย ว้ายนี่งามๆแล้วพี่ มองดูนู่นนู่น
เอาแม่แม่แม่ตอดตอด
ระวังเด้อนี่มันก็มีโคมันอยู่ ว้ายนอนก็มี ว่าขนาดนอนยังกินเลยดูสิเนี่ย
อ๋อ อันนี้มันใบใหญ่เนาะ
เนาะขนาดนอนยังกินเลยเนี่ย เห็นไหมมันก็ไม่เหมือนมันไม่เหมือนกันเด้ล่ะใช่
มันผสมกันเออ
นอนพี่นอนอย่าไปเอาอันนี้ <laughs> นอนนอน
อันนี้บ่แมน
ว้ายโคตรอย่างนั้น <laughs> มาสันใส่เสย
ซิดมันออก
โอ้ยเสียจะได้มันโดนหนูติบัดนี่
อ๋อ มันปนกัน
เออมันปนกันเนี่ย
อืม
น้ำห้องเก็บห้องกระเห็นหนวดเขานาพี่นะ ช่วยเลย ไป
นี่แม้อันเห็นเห็นเขาลงใน
ใส่เลย
ยูทูบ เขากิน
สวยๆ
ไอ้หัวมันจากเก็บอยู่หันหลังเอาเถอะ
เนาะ เนี่ยตรงเนี้ย
อุ้ยคันคันคัน
เอาขั้นแล้วเนาะ
อุ้ยแม่แบบ
อืมว่ามันมวน
แม่แบบ อุ้ย โอ้โอ้ทำไมคันจัง มานี่มานี่เอาเอาเอากันเอาเอากันไกลไปนะ เอาเอานั่น
อันนี้แมนบ่ ตั๊กแตนนะงาม
นี่เอาไหมนี่ตั๊กแตนสวยๆนี่
เอา
มีโทรศัพท์ยัดอยู่นี่เอา
อืม
ก็บอกอีกว่ามันหายแล้วก็ยัดไปในถุงนี่
คัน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 
ตั๊กแตนสวยมาก
อืม
บาสเมื่อวานจอยเพิ่นเก็บแต่ตะกร้าบักง่ายหนึ่งจ้ะ
เออ
มันนี่หมดอีกแล้ว
กินคนเดียวเหรอ
กินคนเดียวบ่ปลามันอันแค่สร้างปลาก็กินเบิดคนเดียวนะ อุ้ยเยอะมากเลยนะเนี่ย ปีนี้เยอะเนาะแม่ไอ้ปี
นี่อย่างเยอะ
อะไรอะ
เนี่ย
ตั๊กแตนเหรอ
แม่นบ่วะอันนี้แม่นนี่เนาะ
เอออันเนี้ยใช่อยู่เนี่ย มันใบมันใบคนละใบเพราะว่าอันนี้มันแหลมเลยดิเห็นปะ
บ้านส้มตีไม่แค่นี้แหละพักจ้ะ
เนี่ยเห็นไหมมันคนละสีด้วยนะพี่วา
ใช่
อันอันที่มันไม่ใช่มันจะเป็นหม่นหม่น
สีมันเข้มเข้ม
แต่อันที่มันใช่มันสีเขียวเขียวแหม
เออ เนี่ยตรงเนี้ยข้างหน้านี่ ผักกระถินนะติ เดี๋ยวเราจะเก็บหมากไปกินแล้วเอ้า
ใช่ไหม ใช่อันมันสูง
มันใบคนละใบไงมันสีคนละสี แต่อันเนี้ยมันสีจางแต่อันนั้นมันสีเข้ม
เยอะนะปีนี้เนาะ
ดูตรง ยูทูบ แม่โอ้หัวใหญ่ๆเห็นไหม
ทางเดนมาร์กทางอันนี้
มันหนัก
โอ้ผักโขมผักโขม
เขาก็สิเก็บคือกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผักโขมสวยๆจ้า
อู้ผักหอมผักหอม หอมผักหอม
เนี่ยของมากเลย
ผักโขมสวยๆเลย นี่
เอาถอนเลยดิ
เห็นอีหยังเต้นเงาเงาเอาก็ถอนเลยละเนาะมันต้นน้อยเนาะ
ถอนเลยมันหน่อยอยู่
แต่ว่ามันก็มีผักหมทะเลใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละที่ว่าหนูส่งให้พี่วาดูล่ะมันเป็นสีม่วงๆอย่าง
ก็อันนี้
เออนั่นแหละ
นี้เต็มเต็มหน้าหาดไอ
ก็อันนี้ล่ะ
เออนั่นแหละ
อยู่อยู่ไอหน้าทะเลไอตรงฮิตตาพี่น่ะ
เออนั่นแหละ
เต็มเลยแต่ว่ามันออกม่วงๆนะแต่ว่าเหมือนเป๊ะเลย
ว้าว ใช่ใช่ใช่ เหมือนกันมันกินได้
ก็เลยโทรหาพี่วาว่ามันใช่ไหม
อืม ดกเลยจ้ะ อย่างเนาะ
อุ๊ยฮัลโหล
อย่างเนาะ <laughs> ลืมลืมข้าว
ฮัลโหล
<laughs> เห็นเขาแดง
ลืมข้าว
เห็นเขาโดดเด้งเด้ง
เอาอีหยังวะไผเบาอยู่ในโทรศัพท์ข่อยนี่
เอา ไม่อย่างนั้น ผีหลอก
ฮะ โอ้
ฮะ
ยกดออกเลยยายเอ้ยกำลังเก็บผักลูก
ตี
เออ
กดผิด
กินอะไรก็กิน
นี่เราเก็บ
กินไหนก็เก็บ
อุ้ย
ไม่เพราะว่าเขาเคยกินแล้วเราก็เออ
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็ไว้ใจแล้วไง
นี่ มันทำไมไม่มันมีอันนี้
เป๊ะสปะเลยเด้อบัดนี้
ฮะ
สเป๊ะสปะเลยเด้อบัดนี้
นี่ตั๊กแตนสวยๆไม่เอาหรอนี่
เนี่ย
เอา
เนี่ยเต็มเลยป้าดตั๊กแตนพี่น้อง
เอาดิเอาเอา
เนี่ยเนี่ย
นี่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 ดูพี่ดูดูเนี่ย
ดี
เอา เอาเก็บนะ
ยอดตั๊กแตนสวยมาก ปลาติโท ล่ำทอหยังนี่ค่ะ เนี่ยอุ้ยบางที่มันก็
พรุ่งพรุ่ง พี่ว่าพรุ่งนี้เราตำส้มตำกินไหม
ย้ายใหญ่เด็ด
มีมะละกออยู่ลูกหนึ่งที่บ้าน ตำกินบ้านหนูก็ได้ด้วยล่ะ อุ้ยตะกะเตนสวยเลยคุณน้องเก็บเก็บ
สวยเนาะ
อืม มันยอดใหญ่ไงนี่แหละที่ก็ไปหักปัวปัว
มันอวบอวบมากเลยเนี่ย เออ เสียงเสียงหาเป็นตะมวน
หักปัวปัวนะคะ
เสียงหาเป็นตะมวนแท้เนาะ
จะถ่ายนี่ไม่ได้ถ่ายแล้วนะนี่คอนทนคอนเทนต์นี่เก็บอย่างเดียวนี่
เอาเจ้าก็ เจ้าก็ว่า เจ้าก็ถ่ายสิ
จะถ่ายได้ไงล่ะมือนึงเก็บมือนึงห่อผักอยู่เนี่ย
เห็น ตะกามีรถก็อยู่แค่นี้ไหม
นี่ผักไง
พี่บาไปเอามาไป เนาะ รถมารถแดนมาหาเนี่ยรถสันนะ ฉันจะคานไป
ก็ไม่ฉลาดก็เดินมาสองกระตา ไม่เอามาจากกระตาเลย
เนาะ
ปาดมาแต่ละคอยอ่ะมันเต็มละ
นี่หยัง
พี่วาไม่ถ่ายคอนเทนต์ตอนพวกหนูลำเห็นผักคม
คาเมล่ามันเต็ม
<laughs> เนาะไม่ฉลาด
เออ มาฉลาดเลยเหรอ
มันเต็มเบิดล่ะ
แล้วเราของเราถ่ายไปได้แล้วมั้ง
เออ น้ำลงและเด้อ
ลบบาเอ้ยดำดำ
ป้าป้าป้ามันที่ขึ้นก่อนพี่วา
เออมันมาคืนดอก
เหรอ
มันเออหอยอันนั้นมันอยู่หันแหละ สวยๆจ้ะ
ดูหอยแครงหรือรูหอยอันนั้น
มัน ดูหอยอันนี้
โอ้ คือเกิดมาไม่เคยเก็บหอยอันนั้นน่ะนะ
เออดูหอยงวงช้าง
หอยหอยหอยมันเหมือนเหมือนมันมันเหมือนกุ๊กกุ๊กกุ๊ก ไม่รู้จะพูดว่าเหมือนอะไรอะ
มันมีโดดๆออกมาด้วยใช่ไหม
โอ้มันต้องลึกๆลงไปเหรอคุณน้อง
ใช่ แล้วก็ตามรูมัน
ที่ได้ดื้อสนะ บ่มีขั้วเล็ก
นี่ไงพวกเอาไปพวกไปก่อน
นี่ก็คือหอยแครงเนาะ
เออนั่นแหละเฮ้ยวันนี้มีหอยแครงเขาบอกว่ามันต้องอยู่ ใกล้ๆน้ำเขาบอกเฮ้ยนี่นี่มันออกมาเนี่ย
อุ้ยจุ๊บพะนะ
เห็นไหมเมื่อกี้น่ะจุ๊บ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  นี่
ไอ้ฮือนี่ก่อน
นี่ อันนี้เก็บให้พี่เขาคือเกาจ้ะ
นี่ใช้ละบันนี้
มึงดูนี่ เอามึงหนูสิคุดให้
อันนี้ก็เป็นรูแต่ไม่เห็น
พี่ต้องลองเข้าไปลึกๆ
นี่นี่จะเนาะ
เนี่ยรถไปเออเนี่ยหอยแม่หอยอัน พี่มามา วันนี้มีหอยแล้วนี่ หอยแครงหอยครางหอยนางรมเนี่ย
ลึกขนาดไหนคุณน้อง
ดูให้เห็นตัวมันเดี๋ยวดูให้ดูนี่จ้ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
จับดู เห็นปะ
อืม
เบิ่งเด้อ ว่าเห็นจังไหน อืมไปแล้วมั้ง
นี่มันอยู่ทางนั้น
บ่ อืมบ่เห็นหน้ามันบังแล้ว ฮัด เดี๋ยวขุด
ว่าอันนี้มันแตก
โอ้นั่นแหละนั่นแหละ
โมตากัน
<laughs> โอ้
เหยียบมันแตก
ขุดขุดจนแตกสิ
ได้ดื้อคันว่าสัตว์
มาหนูขุดให้ นี่เมื่อวานพวกหนูตอนนี้อยู่นี่เลย หาอยู่นี่เลย น้ำมันขึ้นมาเห็นรูเลยเนาะ ตีจะลอง ลองไปหาทางน้ำมึงดูค่ะพี่น้องบอกให้ตี หาเอาตรงสีมันมีน้ำนะ ไปดูว่ามัน อันนี้บ่ น้ำกำลังจะขึ้นอีกแล้ว ตาย อุ้ย เกือบไปแล้ว นี่ ถ้ามันมีตัวหนึ่งขึ้นมามันก็จะมี ใกล้ๆกันเขาว่า แม่นอยู่ติ จ้า ฮะ บ่ใส่หรอก บ่ นี่ เขาบอกให้หาตรงที่มันมี เดี๋ยวลอง ขวาดูนะ สิมีบ่ ดินมันอาจจะบ่คือกันเนาะจ๊ะเนาะ นี่ วันนี้ลมเยอะ ว้าว ตัวใหญ่ นี่ตัวหนึ่ง อุ๊บ นี่ตัวหนึ่งมา เราเห็นหอดตัวหอย ฮะ
ไม่ต้องขุดเลย
ทำไมอ่ะ
นี่ ไม่ต้องขุดมาพี่
มันเป็นอย่าง เป็นอย่างคือบ่ต้องคูด
ฮะ
เป็นอย่างคือบ่ต้องคูด ว้าตัวใหญ่
ตัวใหญ่
อ๋อมันขึ้นแล้วนะมันขึ้นมาแล้ว นี่
ที่ขุดมันอ่ะมันอันใหญ่แต่ว่ามันแตกนั่นเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวหนูไปขุดให้
ขุดไม่เป็นอ่ะ
พี่ขุดไม่เป็น
มันใหญ่แต่ว่าทำไมแตกอ่ะ
เออไว้นั่นแหละเดี๋ยวไปขุดให้ มาหาหอยอันนี้นี่ โอ้ยอันนี้เยอะเลยหอย
หอยอันนั้นอ่ะ
เออหอยอันนั้นน่ะนะ
โอ้พี่เห็นมันแตกไหม เอาได้ไหมเนี่ย
ได้แต่ว่ามันแห้งจะตายเร็ว
เออมันแตก อยู่ไหน
อืม
อะไรไม่ต้องขุดมานี่อยู่ใส
ขุดโลดเคลียร์เลย ว้าย นี่ พี่มาตรงนี้ตรงน้ำนี่มัน จะมักอยู่ตรงน้ำนี่มันขึ้นมาเด้ มันกำลังจะขึ้น นี่มันอยู่ตรงใกล้ๆน้ำนี่ ไว้เล่นน้ำขี้ตมกันเหมือน เห็นปะ
อืม
ว่าไม่จักโต <laughs> โอ้นี่
หัวคัก
นี่อย่างนี้
อะไร
นี่เด้ตัวบักใหญ่หนึ่งนี่
โอ้นี่เด็ก
มันขี้เล่นเนาะ แต่มันตัวไม่ใหญ่เท่ากับ มันอยู่ตรงนู่น
แต่หอยอันนั้นน่ะมันต้องขุดใช่ไหม
ใช่ ว้ายนี่ไงมันกำลังขึ้นมานี่
อ๋อ
จุปูจิบี หนูเห็นเขาแบบว่า
อุ้ยอันเนี้ยใช่ไหม เอามันตาย
เออใช่ มันตายหนูเห็นเขาแบบว่าเอามือล้วงลงไปอย่างเงี้ย แล้วก็ขุดคุยคุยขึ้นมา ทรายไม่เหมือนกันเนาะ ตัวนี้มันจะตัวเล็ก นะคะ
ใช่ไหมพี่ว่า ไม่เห็นจะโตเลย
แน่นะ
ไปฝั่งนู้น ว้าย ไหนวะเอาให้ตาย นี่เดี๋ยวอุ้ย ตัวใหญ่ หอย หอยใหญ่ เออ หอยใหญ่ อันนี้ ตกลงจะได้หอยอย่างน้อนี่น้อ ว้าย อะไรจั๊วจั๊ว จุจุจะจะ
ก็แย่
หอยงวงช้าง ตัวไม่ใหญ่ ต้องหารูใหญ่ๆ ตัวถึงจะใหญ่ โอ้ย ว้าว ว้าย แตก ใหญ่ๆวันนี้ นี่มีกี่ตัวนี่ ชุบ นี่ตัวหนึ่ง แต่ตัวเล็ก นี่ตัวหนึ่ง ฟุบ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  นี่ ว้าว ตัวใหญ่ อันนี้เลย ตอนนี้เห็นอีกตัวหนึ่ง ไปสิ นี่ อ้าลมคักเด้อจ้าพี่น้องเลยมือนี้ นี่ ว้าว ดูจ้ะ ดูจ้ะ โอ้โหตัวใหญ่ อืม ดูมีอีกบ่ นี่ค่ะสองสาว ขุด นี่มันอยู่บนเลิกเลยจ้ะเนี่ยอยู่นิดเดียวเอง อยู่ไม่ลึกเลย นี่ มีอีกไหม นี่ตัวหนึ่ง ไป โอ้ โหตัวนี้ตัวใหญ่ อ้วนเชีย มีอีกไหมมีอีกไหม เอาตัวนี้เจอสองตัวจ้ะ I miss you แลแล ตัวใหญ่บอ ได้ อุ้ย นี่เดี๋ยวจะหูมันถ้ากะสิเอาอันนี้เสียบไปก่อน เปิดฝามันออกก่อน ว้าย เจอนี่ด้วย หอยนี่ ปุ๊บ ว้าย เจอหอยแครงหอยคราง ก็จะเห็นน้ำมันออกมา บุ๋มๆแบบนี้แล้วก็เอาอันนี้จิ้มเลยค่ะกันมันแตก นี่ นี่เห็นแล้วเจอตัวแล้ว นี่ ชุบ นี่ได้แล้ว วาย ว้าย ตัวเล็ก ตัวเล็กพ่นพิษ ตัวเล็กพ่นพิษ นะลมค่ะน้องเลย วันนี้ลมมากเลย ไม่ค่อยใหญ่วันนี้
เน็ตเหรอ
เออ ต้องกลัวแต่ยังเก่าๆได้ไหม
บางอันก็อยู่ลึกนะเนเอ้ยเดี๋ยว
เหรอ อ่ะ
เนี่ย
อะไรก็อยู่ลึกเหรอโอ้ยเขาบอกว่าอันนั้นเขาว่าหอยอันนี้
หอยแครง
เออ
คุณไหนมันอยู่ติดกันสามสี่อันเนี่ย
เออมันก็อยู่สั่นแหละ ปากแกขูดแล้วก็จกเอาเลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จ้ะ โอ้โหย
ง่ายขนาด
ออกง่ายเนี่ย จ้าดูหอยงวงช้างนี่นี่ นี่ ก็ขึ้นมาแล้ว ดูมันน้ำมันน้ำมันเพิ่งกันนี่ไงน้ำมันเพิ่งลดไง อุ้ย น้ำมันเพิ่งลด น้ำมันเพิ่งลดเด้มันจะได้หาของ แงะ แต่เราต้องได้มีผลผิด อ่านักล่าหอย เซียนเนี่ยนะก็มัว ถามไม่เซียนเลยนี่ขนาดว่าเซียนเลยนี่
เออ เปลี่ยนอะไรดับเนี้ย
ขนาดก็มัว
ยังบ่มีพัวนี่ก็
หอยแครง ว้าตัวใหญ่ค่ะ ขูดดูสิ
ตรี
จ๊ะ อะไร บ้า หอยแครง
ไงกระโดกระเดียเอา
นี่ตัวหน่อยก็มีลูกมันจ้ะ นี่จ้ะ ดูตัวนี้เด้อ ว้าตัวใหญ่ค่ะ ดูตัวใหญ่ใหญ่ โอ้ย ดูขนาดที่หัวหอย
มีที่หัวหอย ได้ไหมเนี่ย
ย่ำพายไปได้
ได้
ได้เลย
อุ้ย
ดูต้นใหญ่ค่ะ โจรสลัด ตายตาย โอ้หนึ่งตัวใหญ่ๆๆแล้วมันไม่ลึกด้วยเนาะมันต้องลงไป
ตัวใหญ่แต่
แต่มันเราไม่ได้ อ๋อนั่นเนี่ย
อุ้ยแตก
อ๋อแตกจ้า
น้อง ได้ไหมเนี่ย
โมเมนหิน หินหินมาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวก็มาทางนี้เดี๋ยว
ก้อนหิน
ตัวใหญ่ เออนั่นแหละ ใช่ปะ อ้านกไปไหนมาเนี่ยนก เราจะกลับบ้านแล้ว บรรยากาศก็นะคะประมาณนี้ งานสิหอยเข็ม นี่ตัวใหญ่ โอ้ จะตัวใหญ่ๆ
ไปไหน
อันนี้
อ๋อใหญ่ครับ นี่ตัวนี้งามเนาะตัวใหญ่เนาะ มา เก็บตามได้ถือว่า จ้าเราก็ได้มาเยอะมาก เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วจ้ะก็จบคลิปไปซ้ำนี้ค่ะพูดของพี่วาได้คู่หนึ่ง ของผีเล่าบนนะ อยู่ของผีเล่าอะไรร้าย
ไม่เทไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเปื้อนกอง
ล่างเลยอ้า จะสะออนคักเนาะ บูดหอยกองจุนพูนจุนเพียนอยู่ อืม เทราดเลย ฝีมือล้วนๆเลยนี่
มาสิลาด
อ้าวสลัดกิน
ลาดผู้ไทยนั่นแล้ว
<laughs> โอ้ย
น้ำขึ้นเล็บล่างท่านบ่อื้อเฝ้าแล้ว
ยอด มันเราช่วย